สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดก็ได้นำเลขทะเบียนนายกที่ไปภาคใต้นะคะ เลขเบิ้ลนะคะ ทะเบียนรถ 5522 นะคะท่านผู้ชม แอดเอามาให้แฟน FC ดูนะคะเผื่อมันออกชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มาต่อที่เลข โอตัวนี้นะคะแอดก็เอามานำเสนออีกครั้ง ถูกมาแล้ว 3 งวดติดนะคะ งวดล่าสุดก็ถูก 500,000นะคะแอดก็เลยเอามาลงให้อีกครั้งอยากให้แฟน FC ถูกนะคะ มาต่อที่เลขคำนวณนะคะ บนเด่น 3 รอง 9 ให้ 230 237 239 30 90 37 93 39 97 กั้น 31 91 ล่างเด่น 0 นะคะ ให้ 08 07 06 01 ระวัง 00 นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มาที่เลขพระ 53 ให้มาแล้วนะคะ เม็ดเดียว 823 23 ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็มาต่อที่ปู่สารคามนะคะ ให้เล่นบนล่างกลับด้วยนะคะ มี 06 62 67 73 95 84 เด่น 6 กับ 2 นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ